สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมนะครับ เก่งแฟมิลี่ครับ วันนี้นะครับ ผมกำลังเดินทางไปที่จังหวัดระยอง พอดีมีรุ่นพี่ที่สนิทกันนะครับ อยากจะเปลี่ยนรถใหม่ให้คุณพ่อ ก็เลยให้ผมอะไปช่วยซื้อ รถคันเก่าหน่อย ผมก็ยินดีมากๆเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยที่นึกถึงผมนะครับ ผมก็ กำลังเดินทางไปจังหวัดระยอง เดี๋ยวผมจะแวะขอพรจากหลวงปู่ทิมก่อนนะครับ ขอพรให้ได้เจอแต่รถสวยๆนะครับ เพื่อที่จะเอารถสวยๆเนี่ยมาส่งมอบให้กับลูกค้าของผม เดี๋ยวรอชมรถสวยๆจากผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามากราบหลวงปู่ทิมกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ขอพรจากหลวงปู่ทิมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปทำงานกันต่อเลยดีกว่าครับ